นี่คือการเริ่มต้นครั้งสำคัญที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกห้ามพลาด การแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก 2025 กำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 กันยายนนี้ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งที่นี่จะเป็นเจ้าภาพจัดงานระดับโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศเลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าติดตามยิ่งกว่านั้นก็คือการประเดิมสนามของทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าบ้านที่เผชิญหน้ากับทีมชั้นนำอย่างตูนิเซียในเกมเปิดสนามความตื่นเต้นและความหวังของแฟนๆท้องถิ่นในการเห็นทีมบ้านเกิดทำผลงานในเวทีระดับโลกนั้นหนักแน่นมากกว่าที่เคย เป็นมา การแข่งขันชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลชายครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีทั้งหมด 32 ทีมชั้นนำจากทั่วโลกเข้าร่วมประชันฝีมือ ซึ่งจะแข่งขันที่สนามหลัก 2 แห่งในกรุงมะนิลาได้แก่ SmartAranetaColiseum และ SMMallOfAsiaArena ซึ่งเป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ติดอันดับต้นๆของฟิลิปปินส์ โดยรวมแล้วจะมีเกมแข่งขันทั้งสิ้น 66 แมตช์ตั้งแต่วันที่ 12 ไปจนถึง 28 กันยายน เพื่อคัดเลือกสุดยอดทีมที่คว้าตำแหน่งแชมป์โลกในปีนี้ มาเจาะลึกโปรแกรมเปิดสนามกันบ้างในวันแรกของการแข่งขันจะมีแมตช์สำคัญเพียงเกมเดียวนั่น คือการเจอกันระหว่างทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพครั้งนี้ที่จะเปิดสนามเจอกับทีมชาติตูนิเซียนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทีมฟิลิปปินส์ลงเล่นในศึกชิงแชมป์โลก ซึ่งได้รับสิทธิ์ผ่านเข้ารอบในฐานะเจ้าภาพแน่นอนว่า พวกเขาจะได้รับแรงเชียร์อย่างล้นหลามจากแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ที่รอคอยโอกาสนี้มานาน ปัจจุบันฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับที่ 82 ของโลก โดยมีมาร์ค เอสเปโจกัปตันทีมที่มีพรสวรรค์เป็นผู้นำ และมีนักกีฬาคนสำคัญอย่างไบรอัน บากูนัตและคิมาลาบูงาทำหน้าที่เสริมทัพภายใต้การบริหารทีมของโค้ชชาวอิตาเลียนอังโกลิโน ฟริโกนีที่เข้ามารับตำแหน่งโค้ชในปี 2024 ทำให้แฟนๆ คาดหวังว่าโค้ชอิตาเลียนที่มีประสบการณ์ นี้จะพาทีมฟิลิปปินส์ทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งในบ้านตัวเอง ในทางกลับกันทีมชาติตูนิเซียมีประสบการณ์ในเวทีชิงแชมป์โลกมานานกว่าโดยปีนี้จะถือเป็นการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งที่ 12 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเข้าร่วมติดต่อกันเป็นครั้งที่ 7 แล้ว ผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาคือการคว้าอันดับที่ 15 เมื่อปี 2006 ทีมวอลเลย์บอลชายของตูนิเซียอยู่ในอันดับที่ 43 ของโลกและเดินทางมาโดยมีหัวหน้าโค้ชชาวอิตาลีอีกคนหนึ่งคือคามิโล ปลาซีซึ่งนำพานักกีฬาที่มีความสามารถเช่นฮัมซา นักก้าผู้เล่นตำแหน่งบีหลัง คาเลตเบนสลิเมเน่มือเซตอิเลียสการัมอัสลีในตำแหน่งหัวเสาพร้อมผู้เล อนตำแหน่งบอลเร็วอย่างอเมดกาดีและเซลิมเอมบาเรกิที่ถือเป็นกำลังสำคัญของทีม สำหรับแฟนๆที่ต้องการติดตามการถ่ายทอดสดในแมตช์เปิดสนามนี้โปรดเตรียมตัวเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของวันที่ 12 กันยายน 2568 ไว้ให้พร้อม โดยจะเป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มสาย A ณ กรุงมะนิลา ในส่วนของช่องทางการรับชมแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก สามารถชมการแข่งขันทั้งรายการได้แบบสดๆ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ VBTV ที่มีการถ่ายทอดสดทุกเกม และยังมีแพ็กเกจชมการแข่งขันให้เลือกทั้งแบบรายเดือนและรายปี ซึ่งสะดวกต่อการติดตามแมตช์สำคัญๆตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มจะดำเนินไปจนถึงวันที่ 18 กันยายน โดยทีมที่ผ่านเข้ารอบจากสายต่างๆ คือทีมที่จบอันดับ 1